เลย
ครับ
ธุสาธุขอเดิน
อ่า
จุดที่ไหนแตกทุกทีเลย
ไหลมาเร็ว
แตกทุก
จุดจุดที่ไรแตกทุกที
แตกสามตัวแตกสองตัว
ทีไรแตกทุกทีเลย
แตกทุกทีประทัดแตกทุกที
พร้อมครบ
ในห้วยหนองมหาสมุทรใหญ่
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจดิซานิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้
ในน้ำบนบกไม่เสมอเหมือนกันนักศึกษาและคนทันจงได้ฉับพลังสีสงอำนาจแห่งญาบารมีมาเป็นรัศมีก่อเกิด
มา ติดตามเลขบวงสรวงวางศิลาฤกษ์นะครับที่วัดมารวยนะครับ
เปิดธรณีแห่งนี้ให้สว่างไสวัยทุกมิตรดินเม็ดทรายให้ปราศจากเสนียดจันไรให้เปิดเป็นขุมทรัพย์
สำนักสงฆ์มารวยทุกคนนะครับอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ให้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเพื่อสร้าง
วันนี้ปู่ยงนะครับทำพิธีบวงสรวงเรามาดูบรรยากาศแล้วก็ตามตัวเลขกันนะครับ
วัดแห่งนี้เกิดขึ้นเจริญรุ่งเรืองเร็ววันและทันใจพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะอนุกา
ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวตามตัวเลขกันนะครับตอนนี้เลขยังไม่ ยังไม่ปรากฏนะครับ
ตอนนี้พิธีการบวงสรวงเสร็จเรียบร้อย พี่น้อง พิธีการ บวงสรวงเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ เอ๊ะนำมาอีกอันหนึ่งไม่ค่อยดัง อ่าอย่าลืมคุณแม่ เล็บ นะครับเทียนชัยที่ได้อุทิศส่วนบุญ หนึ่งแสนกว่านั้นนะครับนี่หนึ่งแสนกว่านั้น เราต้องปลื้มใจกับคุณแม่ เล็บเทียนชัยที่มอบที่ดินตรงนี้หกไร่ โดยไม่คิดมูลค่าของเงินเป็นการถวายที่ดินเป็นกองกลางพระศาสนา เราเสียชื่อไม่ได้เราต้องสาธุแก่คุณแม่ด้วยคุณแม่เล็บ เทียนชัยสาธุสาธุสาธุขอให้แม่ สุขภาพแข็งแรง
โอ้มาแล้วก็เหมือนตัวเลขเลยนะครับเนาะ
อยู่เป็นร้อยปีพันปีแก่ลูกแก่หลานที่ได้บวชอยู่ในพระศาสนามอบที่ดินให้ลูกให้หลานได้บวชเป็นสมณสงฆ์และมอบที่ดินตรงนี้ให้สร้างงานและครอบครัวด้วยกันเนี่ยมอบเงินสร้างถวายศาลาการเปรียญนี้ห้าแสนบาทหลักเสาเอกคุณสกุลตลาสกุลมาจาก
โอ้สวยงามมากไปไกลมากสุดๆเลยครับ มีทั้งพลุมีทั้งสไลด์ โอ้ เอาเขาดูอะไรกันนะครับ ตัวเลข ห้าหกเก้าสองห้า อ่ะห้าหก
สอง
มาดามส้มโอ
หางประทัดพิธีมงคลวางศิลาฤกษ์
ราชวัตรแห่งนี้เปิดเพื่อวางศิลาฤกษ์พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นะครับหนึ่งเก้าศูนย์คน
พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธรรมังประทังประสิทธิมหา ประสิทธิประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะสาธุพุทธังชัยมังคลังธัมมังชัยมังคลังสังฆังชัยมังคลังสา
หนึ่งเก้าศูนย์
ธุ
สวย
หน้าที่จุดประทัดเอาโชคเอาลาภ
สวยไหม หนึ่งเก้าศูนย์
นะ
ที่รำบวงสรวงคนนะครับ ที่วัดมารวย
ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มาลเสนาปฏิหาตุง อาสะพุนโต ปะลามีสุปานิมานานุภาเวนะมหาเสนาปราชิตาทิโส ทิสังปลายัตถิ วิทังเสติอเสสโต สาธุ
ขออีกนิดหนึ่ง ขออีกนิดหนึ่งเรา
หนึ่งสองสามสี่ อ้าวพี่น้องบ้าน จะรวย หรือสายทางศรัทธาสายอื่นๆประธาน ที่เดินทางมาจาก